มาพบกันต่อครับกับข้อที่ สิบสี่ ครับ Problem ที่ สิบสี่ แล้วนะครับอ่ะมาดูกันฮะ เป็นอนุกรมครับ เช่นเคยครับ ช่วงนี้อนุกรมกันเยอะนิดนึงนะ อ่ะไปดูกันเลยครับ อย่าลืมฝึกทำก่อนนะ ห้า แปด สิบเก้า สามสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อะไรเอ่ย อ่าทำได้ไหมเอ่ย ข้อนี้นะครับ บอยบอกล่วงหน้าเลยว่า ไม่ได้ซับซ้อนแต่คิดเยอะนิดนึง อ่ะไปดูกันครับ อย่าลืมฝึกทำก่อนนะครับอ่ะข้อนี้มาถึงบอยบอกทุกคนเสมอว่าถ้าสังเกตตัวเลขมันเพิ่มไปเรื่อยๆ งั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็ลองคิดระยะห่างครับ จาก ห้า ไป แปด บวก สาม ถูกไหม เพิ่ม สาม แปด ไป สิบเก้า บวก สิบเอ็ด ทันบอยเนาะ ระยะห่างตัวนี้บอยขอพูดเผื่อนิดนึง เผื่อใครไปช้า สาม ตัวนี้เกิดจากเอา แปด ลบ ห้า ก็คือเอาตัวทางขวา ลบตัวทางซ้าย สิบเอ็ด ตัวนี้เกิดจากตัวทางขวาคือ สิบเก้า ลบ แปด ทันบอยไหมครับ โอเคเนาะ งั้นระยะห่างเกิดจากอย่างนี้นะ เอาตัวขวามือลบตัวซ้ายมือแค่นั้นเอง งั้นใครลบไม่ทันค่อยๆตั้งลบดูนะครับ สิบเก้า ไป สามสิบเก้า ก็เพิ่ม ยี่สิบ และเช่นกันครับ สามสิบเก้า ไป เจ็ดสิบเอ็ด ตั้งลบกันครับ เอา เจ็ดสิบเอ็ด ลบ สามสิบเก้า จะได้ สามสิบสอง อันนี้บอยลบให้หมดแล้วนะ และ เจ็ดสิบเอ็ด ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเพิ่ม สี่สิบเก้า และชุดสุดท้ายนี้จะเพิ่ม เจ็ดสิบสาม ถ้าใครคิดอย่างนี้ปุ๊บก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่บอยระยะห่างมันไม่เห็นมีรูปแบบที่เราเดาได้ ใช่ครับ ตอนนี้เรายังเดาไม่ได้ แต่ถ้าใครช่างสังเกตต่อ เออบวกสาม บวกสิบเอ็ด บวกยี่สิบ บวกยี่สิบสอง บวกสี่สิบเก้า บวกเจ็ดสิบสาม มันก็ดูระยะห่างแต่ละตัวก็เริ่มค่อยๆลดลง งั้นลองคิดอีกสักชั้นหนึ่ง ทันบ่อยไหมครับ บางครั้งนะระยะห่างมันไม่ใช่ชั้นเดียวจบนะทุกคน งั้นเราต้องลองคิดมากกว่าหนึ่งชั้นด้วยนะ จากสามไปสิบเอ็ด เอาสิบเอ็ด ลบสามเหลือแปดนะครับ บอยเขียนด้วยนะว่าเพิ่มแปด สิบเอ็ด ไปยี่สิบ เพิ่มเก้า และยี่สิบไปสามสิบสอง เพิ่มสิบสอง ทันบอยนะ เอาสามสิบสอง ลบยี่สิบนะครับ แล้วก็สามสิบสอง ไปสี่สิบเก้า นี่เพิ่มอีกสิบเจ็ด และชุดสุดท้ายนี้เพิ่มอีกยี่สิบสี่ คาดเดาอะไรได้ยัง หลายคนก็ใส่หน้าเดาอะไรไม่เห็นได้เลยพี่บอย ใช่ครับยังเดาไม่ได้ และหลายคนก็หยุดอยู่ที่แค่นี้ แล้วก็เอ๊ะงงข้อนี้อะไรวะ ซึ่งเสียดายมากๆ เพราะบอยบอกล่วงหน้าว่าถ้าใครช่างสังเกตระยะห่างมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ชั้นสีเหลืองเนี่ยยังดูค่อนข้างห่างกัน เห็นไหมระยะห่างแต่ตัวค่อนข้างห่างกัน และเนี่ยจากแปดไปเก้าเริ่มห่างน้อยลงและห่างแค่แต้มเดียว เก้าไปสิบสองห่างสามแต้ม ทันบ่อยไหมครับ งั้นมันเริ่มห่างน้อยลง งั้นคิดอีกชั้นหนึ่งจบเลยทุกคน แปดไปเก้าบวกหนึ่ง เก้าไปสิบสองบวกสาม สิบสองไปสิบเจ็ดบวกห้า และสุดท้ายนี้บวกอีกเจ็ดจบเลย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ตัวต่อไปต้อง ต้องเก้าถูกไหมหรือถ้าคิดเต็มเวอร์ชันเลยนะทุกคน จากตรงนี้ปึ๊บหนึ่งไปสามบวกสอง สามไปห้าบวกสอง ห้าไปเจ็ดบวกสองทันบอยไหมครับชัดเจนงั้นตัวต่อไปก็ย่อมต้องบวกสองก็คือเป็นเก้านั่นเอง ทันบอยไหม งั้นใครคิดชั้นที่สี่ด้วยก็จะสวยงามเป๊ะๆหรือจริงๆชั้นสีเขียวเราก็เดาได้แล้วบวกหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดถัดไปย่อมบวกเก้างั้นเมื่อตรงนี้เพิ่มเก้าชั้นสีฟ้าคิดย้อนกลับจากยี่สิบสี่บวกอีกเก้าเลยเป็น สามสิบสาม และชั้นบนสุดจากเจ็ดสิบสามต้องเพิ่มอีกสามสิบสามก็เจ็ดสิบสามบวกสามสิบสามตั้งบวกเองนะครับจะได้หนึ่งร้อยหกดังนั้นคำตอบของเราก็คือบอยขออนุญาตลบตัวนี้ทิ้งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบวกอีกหนึ่งร้อยหกนั่นเองได้คำตอบเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าบอยบวกให้เรียบร้อยแล้วถูกกันไหมเอ่ยข้อขอไข่ครับหลายคนจะบอกโอ้มันไม่ยากนี่พี่บอยใช่ครับมันไม่ยากแต่ส่วนใหญ่ข้อนี้หลายคนจะตายตรงนี้ครับหลายคนจะคิดแค่สองชั้นแล้วก็ไม่คิดต่อมาบอกล่วงหน้าอนุกรมหลายชั้นไม่จำเป็นต้องออกแค่สองชั้นนะครับบางครั้งอาจจะออกสามชั้นสี่ชั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับความโหดร้ายของข้อสอบเพราะฉะนั้นข้อสังเกตคือสังเกตว่าระยะห่างมันเริ่มลดลงเห็นไหมจากสามไปสิบเอ็ดเนี่ยมันเพิ่มอีกตั้งเยอะเพิ่มแปดแต่จากแปดไปเก้าเหลือเพิ่มหนึ่งเนี่ยมันห่างลดลงลดลงเรื่อยๆเราควรคิดต่ออีกสักนิดหนึ่ง ทันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับข้อนี้ไม่ได้ยากแต่แค่เยอะครับเพราะฉะนั้นบางคนดูปุ๊บแล้วโอ๊ยมันดูเยอะๆนึกไม่ออกข้ามเลยเทคนิคนึงที่บอยขอพูดไว้ในคลิปนี้เลยนะครับดูทุกคน เวลาทำกรุณาทดครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะถ้าเราทดเราจะเห็นภาพเนี่ยทดออกมาเขียนเป็นตัวเลขเลยจะได้ไม่ต้องจินตนาการงั้นถ้าเราเห็นภาพเหล่านี้เราจะได้รู้ว่าอ๋อระยะห่างมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่บางคนไม่ทดคิดจะจินตนาการในใจเอามันจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย ทันไหมครับงั้นอนุกรมในข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะแต่แค่อะไรเองแค่เยอะนะครับบอยฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับสำหรับใครที่ถามเรื่องคอร์ส กอ พอนะครับช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับในการเปิดคอร์สก็คือแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเรียนได้ตลอดชีพนะครับจำนวนชั่วโมงเรียนตอนนี้หกสิบสองชั่วโมงเรียนและเดี๋ยวบอยจะอัปเดตข้อสอบ ใหม่ๆล่าสุดเข้าไปให้เรื่อยๆล่าสุดกำลังทำ e-exam ของปีหกสี่อัพเข้าไปในคอร์สให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคอร์สครับสำหรับใครงงอะไรก็พิมพ์คำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือใครมีอะไรจะพิมพ์บอกบอยว่าจะเรียนเข้าใจหรือเปล่าไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะได้บอยจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปยังไงลืมนะครับสู้ๆนะครับทุกคนเรียนรู้ด้วยความเข้าใจไปกับคณิตพี่Boyครับแล้วไว้เจอกันในข้อถัดไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ